อ่าสวัสดีครับผมอ่ามาดู ใบงาน Pneumatic นะครับวันนี้ใบงานที่ เจ็ด ชื่อวงจร Cascade Control A บวก A ลบ B บวก B ลบ อ่าทำไงครับ เดี๋ยวผมลองรันให้คุณดูก่อนนะครับ กด start นะครับ A บวก A ลบ B บวก B ลบนะครับจะเห็น ทำงานอัตโนมัติ นะครับ จะเพิ่มมีชุดวงจรวาล์ว control มาอีกชุดหนึ่งนะครับครับอีกชุดหนึ่ง เรียกสั้นๆใบงานนี้เรียกว่าวงจรแบ่งกลุ่มลมครับครับ แบ่งกลุ่มลมสามกลุ่มลม นะครับ ดูเหมือนยากครับ ทั้งมีทั้งยากและมีทั้งง่ายครับครับทำไงครับ ก่อนอื่นคุณต้องรู้จัก state diagram นะครับ state diagram A บวก A ลบ B บวก B ลบนะครับ ทำไงครับ pneumatic จะเกิดปัญหาก็คือถ้าเกิดคุณสั่งให้มันวิ่งออกแล้ววิ่งเข้าเนี่ย หรือ B วิ่งออกหรือวิ่งเข้าเนี่ย มันจะเกิดลมตี ก็คือคุณไม่สามารถสั่งวาล์วห้าทับสองตัวนี้พร้อมกันสองด้านได้ครับถ้าคุณสั่ง A บวก คุณจะมาสั่ง A ลบเลยไม่ได้ ลมมันตีกันครับ เรียกว่าลมต้าน ลมต้านหรือลมตีกัน นะครับ วิธีการก็คือเมื่อคุณเห็นเจอโจทย์ที่มันอยู่ดีสั่งบวกและสั่งลบเลยครับกระบอก A วิ่งออกแล้ววิ่งเข้าเลย หรือกระบอกสูบ B วิ่งออกแล้ววิ่งเข้าเลย เราจะต้องทำการ แบ่งกลุ่มลมครับ ครับ คุณต้องทำการแบ่งกลุ่มลม ที่สภาวะที่มันเกิดออกและเข้านะครับ กระบอกสูบ B ตัวนี้เหมือนกัน นะครับจะเกิดการแบ่งกลุ่มลมกลุ่มนี้เกิดขึ้นนะครับ เราก็ทำการแบ่งกลุ่มลมกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่ง ให้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สอง กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สาม เราจะมีกลุ่มลมสามกลุ่ม ครับแล้วทำไงครับ โดยการ กด start เนี่ยว่าคุณเริ่ม start ครับคุณเริ่ม start คุณต้องไปสั่งนะครับ ให้ลูกสูบวิ่งออกคือ A บวก A บวก พอลูกสูบวิ่งออก A บวก ก็จะไปครับไปชน limit switch เอ หนึ่ง ครับ step เรียกว่า state การทำงานนะครับ คุณต้องเข้าใจ state นี้ก่อน เอ หนึ่ง ก็คือ limit switch ที่คุณติดที่ปลายกระบอกสูบนะครับ เอ หนึ่ง ลูกสูบวิ่งออกไปชน เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง เนี่ยปกติคุณคุณออกแบบ เอ หนึ่ง ก็ไปสั่งอะไรครับ A ลบ แต่มันเกิด แบ่งกลุ่มลม คุณต้องเอา เอ หนึ่ง ไปเปลี่ยนกลุ่มลมครับ อันนี้อยู่ภาวะแบ่งกลุ่มลม ตัวนี้ไปกลุ่มที่สอง นะครับพอไปสั่งกลุ่มที่สองเนี่ย กลุ่มสองจะทำหน้าที่มาวิ่งสั่ง A ลบนะครับ นะครับมันจะซับมาซับซ้อนหน่อยครับ กดสตาร์ทสั่ง A บวกวิ่งออกนะครับ ไปชน limit switch เอ หนึ่ง นะครับ limit switch เอ หนึ่ง แต่ เอ หนึ่ง เนี่ยอยู่ระหว่างแบ่งกลุ่มลมนะครับ เอ หนึ่ง คุณต้องไปกดเปลี่ยนกลุ่มลมกลุ่มที่สอง แล้วก็ไปทำอะไรครับ A ลบไปสั่ง A ลบ A ลบสูบวิ่งกลับมาชน เอ ศูนย์ ครับเส้นนี้ นะครับ limit switch เอ ศูนย์ เอ ศูนย์ อยู่ระหว่างกลุ่มลมนี้นะครับ อ่าไม่ต้องเปลี่ยนกลุ่มลมนะครับ เอ ศูนย์ ก็ทำอะไรครับ ไปสั่งให้ B บวก นะครับ เอ ศูนย์ เอ ศูนย์ ไม่มีปัญหาครับ แต่ เอ ศูนย์ นี่ต้องไปเอาลมจากกลุ่มสองเดี๋ยวผมบอกอีกทีครับเอาลมกลุ่มสองยังไงครับ เอ ศูนย์ ลูกสูบชนลูกสูบวิ่งกลับไปสั่ง B บวก B บวกทำไมครับลูกสูบวิ่งออกไปชน บี หนึ่ง อ่าไปชน บี หนึ่ง ซึ่ง บี หนึ่ง ตัวนี้อย่างที่บอกอยู่ระหว่างขั้นระหว่างกลุ่มลมกลุ่มสองกลุ่มสาม บี หนึ่ง คุณต้องไปสั่งให้เปลี่ยนกลุ่มลมกลุ่มที่สาม แล้วค่อยเอากลุ่มลมกลุ่มที่สามเนี่ยมาสั่ง B ลบ อ่ามันจะต้องเป็นสารนี้ครับ ต้องไปเปลี่ยนกลุ่มลมก่อนแล้วเอากลุ่มลมมาสั่ง B ลบนะครับ B ลบลูกสูบวิ่งกลับไปชนกับ บี ศูนย์ อ่าลูกสูบวิ่งกลับนะครับไปชน บี ศูนย์ ซึ่ง บี ศูนย์ ตัวนี้ต้องวนกลับไปสตาร์ทใหม่ แต่มันมีเรื่องกลุ่มลมคุณต้องเอา บี ศูนย์ ตัวนี้ไปทำอะไรครับ อยู่กับกลุ่มลมกลุ่มที่เปลี่ยนกลับมาเป็นกลุ่มลมกลุ่มที่หนึ่ง ซึ่งกลุ่มลมกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย จะมาอยู่กับสตาร์ทเริ่มต้นใหม่ อ่าจะเป็นลักษณะนี้ครับจะเป็นบนนี้ครับอ่าเริ่มต้นใหม่ครับกดสตาร์ท เอากลุ่มลมจากกลุ่มที่ที่หนึ่งกับเปลี่ยนจากกลุ่มที่สามนะครับ กดสตาร์ทสั่ง A บวกนะครับ ไปสั่งให้ทำไมครับ ไอ้ลูกสูบ เอ หนึ่ง วิ่งออกกดสตาร์ทเนี่ยก็คือกดสตาร์ทเนี่ยอยู่จากกลุ่มลมกลุ่มที่หนึ่งถ้าคุณดูนะครับตัวนี้คือกลุ่มลมกลุ่มที่หนึ่ง กดสตาร์ทปุ๊บสั่ง A บวก A บวกทำให้ครับ A A ไปชน เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เปลี่ยนกลุ่มลมกลุ่มที่สองนะครับ เอ สอง กลุ่มลมกลุ่มที่สองไปทำใน A ลบนะครับ A ลบลูกสูบวิ่งกลับไปชน เอ ศูนย์ นะครับ เอ ศูนย์ สั่ง B บวกอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรพอ B บวกวิ่งออกไปชน บี หนึ่ง บี หนึ่ง ต้องไปเปลี่ยนกลุ่มลมกลุ่มที่สาม นะครับแล้วกลุ่มลมกลุ่มที่สามค่อยไปสั่ง B ลบ B ลบวิ่งกลับมาชน บี ศูนย์ บี ศูนย์ ทำหน้าที่เปลี่ยนกลุ่มลมกลุ่มที่สามกับกลุ่มที่หนึ่งต่อเริ่มต้นใหม่ครับ ก็จะวนลักษณะนี้ต่อไปเรื่อย นะครับวนต่อไปเรื่อย อ่ามาดูครับเป็นไงครับ อ่าพอคุณเข้าใจวงจรนี้ครับวงจร state state diagram นะครับ step การทำงานมัน อ่า คุณก็ต้องมาวาดวงจรครับอ่านี่ผมลบใหม่เลยครับลบใหม่เขียนใหม่ ลบเขียนใหม่ครับ เริ่มต้นคุณต้องทำอะไรครับ ถังลมครับถังลม ชุด Air Service Unit นะครับถังลมต่อชุด Air Service Unit มีกระบอกสูบ สองชุด Double Acting Cylinder ครับสองชุด นะครับติด Limit Switch ไปเลยครับ Actuating Label ตั้ง เอ ศูนย์ กับ เอ หนึ่ง เริ่มต้นที่ศูนย์กับร้อย นะครับจับล่างมาที่ปลายหน่อยครับ เอ ศูนย์ กับ เอ หนึ่ง กระบอกสูบ B ก็ทำเหมือนกันครับตั้งชื่อเป็น บี ศูนย์ กับ บี หนึ่ง ศูนย์กับร้อย เอากระบอกสูบ B จับลากมาที่ปลายกระบอกสูบนะครับ pneumatic ต้องใช้วาล์วห้าทับสองในการสั่ง control pneumatic operate ห้าทับสอง นะครับชุดวาล์วชุดนี้ ต้องทำหน้าที่สั่งชุดวาล์วนะครับวาล์วห้าทับสอง นะครับสี่สองต่อตัวนี้ต่อได้เลยนะครับ ต่อกระบอกสูบได้เลยสี่กับสอง อ่าครับผมทำไงต่อครับ หนึ่งตัวนี้ มาจากถังถังลมครับต่อไปก่อนได้เลยหนึ่งกับหนึ่งครับ อ่าจับจับอย่างนี้สวยงามครับ ต่อไป Cascade Control ครับ Cascade Control ทำไง คุณ Cascade Control คือการแบ่งกลุ่มลมสามกลุ่มลมนะครับไปงานนี้ ซึ่งคุณต้องใช้ วาล์วห้าทับสองเพิ่มมาอีก สองชุดครับ ห้าทับสองชุดนี้แบ่งออกมาอีกสองชุด นะครับแบ่งเพิ่มมาอีกสองชุดก็คือ ขาที่สี่ตัวนี้จะไปต่อเข้ากับขาหนึ่งของชุดวาล์วชุดหนึ่งนะครับอ่าชุดนี้ ส่วนขาสองขาสองตัวนี้เป็นขา reset นะครับขา reset แบ่งกลุ่มลม ซึ่งคุณจะทำให้เป็นสามแถวได้ไงก็คืออ่า คุณต้องลาก ลากวงจร อ่าเผื่อออกไปก่อนครับลากวงจรไปต่ออะไรบางอย่างสักหนึ่งอันครับ นะครับผมเอาลากวงจรมาต่อ ต่อนี้ตัวนี้แล้วกันครับ นะครับ คุณต้องลากวงจรตรงนี้มาต่อด้านนี้ นะครับ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คือลากนี้มาต่อนี้ นะครับคุณจะได้แถวแล้วแถวตัวนี้มาทำอะไรครับมาสร้างหัว อ่าหลังจากนั้นคุณก็ค่อยลบลบตัวนี้ออกครับเนี่ยครับมันจะเกิด อ่ามันจะเกิดขั้วหัวท้าย แบบปิดเส้นยาว อ่าแล้วค่อยลบเส้นนี้ออกอ่าคุณจะได้เส้นนี้เป็นเส้น กลุ่มลมกลุ่มที่หนึ่งครับอันนี้กลุ่มลมกลุ่มที่หนึ่ง อ่าผมให้เส้นนี้เป็นกลุ่มลมกลุ่มที่หนึ่ง อ่าตอนแรกจะเข้าใจยากนะครับคุณต้องทำความเข้าใจนะครับ กลุ่มลมกลุ่มที่หนึ่งยังไงนะครับขั้วนี้ถ้าเกิดคุณเอาลมดันเข้าวาห้าสองลมจะถูกเปิดหนึ่งออกวิ่งเข้านี้ เส้นสองเส้นนี้คือกลุ่มลมกลุ่มที่หนึ่งนะครับ กลุ่มลมกลุ่มที่สองคือเส้นนี้นะครับตามเหมือนเดิมครับคุณคุณต้องเอา สายลมสองเส้นนี้ มาเข้า ชุดนี้เรียงแถวให้เป็นเส้นตรงครับ อ่าอันนี้คือผมให้ตัวนี้เป็นกลุ่มที่สอง อ่า เส้นนี้เป็นกลุ่มลมที่สอง สร้างหัวครับ สร้างหัวกูต้องลาก ลากสายทิ้งก่อนครับ นี่ครับ แล้วค่อยลบ แล้วค่อยลบเส้นนี้ออกไป อ่า ฝั่งนี้เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ทำเหมือนกันครับ แล้วลบเส้นนี้ออก อ่า ได้กลุ่มลมกลุ่มที่สองแล้วครับ กลุ่มลมกลุ่มที่สามคือเส้นสาย reset เส้นนี้ครับ เส้นสองฝั่งนี้มาต่อกับสามตัวนี้ เส้นนี้จะเป็นขั้วกลุ่มลมกลุ่มที่สาม อ่า จับลากเข้าไปขึ้นไปตรงนี้ครับ นี่กลุ่มลมกลุ่มที่สาม ฝั่งนี้ก็คือลากมาถึงฝั่งฝั่งนี้คือกลุ่มลมกลุ่มที่สาม นะครับ ทำหัวตรงนี้คือคุณต้องลากสายมาชนตรงนี้ก่อน อ่า แล้วลบออก อ่า อย่างนี้คุณก็จะได้เส้นสามลมสามกลุ่ม อ่า ได้เส้นสามลมสามกลุ่มเลยครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมพักคลิปตรงนี้ก่อน คือจะต่อคลิปจะไม่ต่อเนื่องครับ นะครับ